อีหยังล่ะนี่ มันบ่แม่นความบังเอิญแล้ว บักเฒ่าแท้เลย เฮ็ดหยังกูบักเฒ่า
กับลูกคอมสมัยตะกี้มันคือม่วนแท้ขึ้นมาฮอดยุคเก่านี่อู้เด่นอีกเบิ่งจักดอกโอ้ยอีเฒ่าหนังหยาบมันเฮ็ดอีหยังวะ มันเฮ็ดหยังวะอยู่เถียงวะ <laughs> อยากลองเหรอ <laughs> จัดไปอีเฒ่าหนังหยาบวันนี้ใส่แต่กูล้างถ้วยล้างจานมึงจัดมึงก็ขากมึงก็นะเจ้าเขาจุ่มปากมึงเบิ่งปาดกินหมากแก้วมังกรบ่เอิ้นผัวอีกสมพ่อตัวให้กูไปหอบยายคุ้ยมึงกูจัดการมึงก็คักมึงนี่
เสร็จกูบักขี้เหล้าตัวไปหอบยาผู้เดียวมันกินแก้วมังกรผู้เดียวช้ำๆแสบๆเลย ของโปรดอุ้ยฉ่ำมากอืมแซ่บ
เฮ้ยกินผู้เดียวบ่มาอีนี่เผลอบ่ได้กินผู้เดียวอีหลี
โอ้ยมันมีคนหยาดตามกินในเปิดล่ะ
อืมอีเถามึงเจอกู
ฟินแฮง
อืมอีเถาหนังหยาบมึงเจอกู
โอ้ยอีหยังล่ะนี่นายอีหยังนี่ ผู้ใดล่ะมายิงกูโอ้ยกูแสบจิ๋วๆเลยปักเถ่าวะถ้าจังมันไปหอบหยายคุ้ยวะกินกูต่อ
บ่เห็นกูดอก
โอ้ยกินอีกก่อนแซ่บ
อีเถาหนังหยาบกูสิเล่งใส่ปากมึงก่อนนะ
อีหยังล่ะนี่ มันมาเป็นความบังเอิญแล้ว บักเฒ่าแท้เลยเฮ็ดหยังกูบักเฒ่า กูว่ากูว่า
กินผู้เดียว ไปบอกอย่ากินผู้เดียวก็บ่เอิ้น
ก็กินผู้เดียวแล้วเนาะของคนหนักนะ
โอ้
ว้าวแต่เจ้าหงมายิ่งบอกค้อมแต่ปากคนมาหามันเข้าแต่กูตาบอดมึงจะจังไหน อะไรมึงยิงด่ามึง